ซะให้ปิด
นั่นไรพ่อก็ว่าคือกัน อันที่ อันไปไปถางถางที่อันคือคืออันหน้าโปรดแต่ว่าเท่าไรไหมเท่าอันเอียงก็พอแล้ว
แม่นเบิดหน้าพ่อใหญ่สิงสวยสิงเสียนี่
อืม
ตายหน้าดุงเลยที่
ต่อต่อพ่อใหญ่ขุนมาแม่นของเราเบิดอีพ่อนั่นเราบ่เอา
จองไว้นะ
โอ้ยอย่าเว้าหลาย
แล้วไปเอาหน้าดุงยังงามบ่
อัน มาว่าสิมาถางมันบ่เขาเจ้าก็บ่ถางเนาะเท่าอันเอียงก็พอแล้ว
พ่อใหญ่ขุน
พอในไรไหมพอใหญ่ไรไหม
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สิงสวย
เออ นั่นนะไปนี่อีพอเราว่าดินี่ไปนี่ไปนี่ไปทางเอาดีละป้านี่ละป้าอันหน้าเราเจ๋งสวย
มองนี่จนให้พ่อใหญ่ยอมมาเอา
เดี๋ยวว่าสิเอา
เพิ่นจองไว้ที่นี่ก็ได้
ว่าสิเอาผลว่าทีหน้าเพิ่นเพิ่นย่านเพิ่นว่าเพิ่นว่าอืม
มันบ่แม่นที่นาไผบ่ทันได้ละถางเจ้าคน
แต่กี้มันก็ มันก็มีมันก็มีตั้งแต่ไหนแต่ไหนเพิ่นว่าหน้าเราเจ๋งสวยว่าหน้าผู้นั้นหน้าผู้นี้
บ่แม่นมาถางที่แรกดอกพวกพ่อใหญ่ขุนก็ถางก็ถางนำกัน สิมีแต่ไหนมาแต่ไส
รวมเพราะมาจังมาว่าโอ้ย น่าก็รอบประสันเนาะ มันเป็นหน่อยจังมิดเดี๋ยวไปแจกจังฟึงอยู่
มันขายตัวได้ขายเลยดิ
ทุกสายตา
นะห่วงเอา
อืม
อยู่ของยายเล็ก
แล้วแต่สิขายแล้ว
ขายได้
ของไผของมัน
เป็นขายหาแสนบอกเขาเท่าไรแสน
หน้าบ่อู บ่แม่นแปดไร่บ่เฮาจักไร่เฮาเจ็ดไร่
หาไหลหกไหลนี่เด้
ห้าไร่บ่
ไหลละแสนเจ้าว่า
ไอ้เจ็ดเพิ่นว่าเอาเอาเจ็ดเสียวโสว่าจะอ่อนดอกเพิ่นว่าอย่าเฮ็ดเพิ่นว่าเด้
ไร่ละห้าแสน
ไหลละแสน
โอ้ไร่ละแสน ว่าสิว่าไร่ละแสนห้าบ่ว่าสิว่าจั่งซี้ดอก
ไหลละแสนตัวหาแสนเขาขาย
อันที่ว่า โอ้เฮ้ย
หกไหลนะคือ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน น้องเฒ่าการมาลัดเบิ่งคู่มือคู่มือ ลัดลงเบิ่ง อันไปหน้า เข้าลูกไปหน้า เข้าลูกไปหน้าเราไปเบิ่งเข้าลูก
แม่ใหญ่หนุ่มเอ้ย
ย่างขนมบ่
ไปซื้อหยัง เออไปซื้อติ๊บข้าวซะบ่
โอ้ยที่เขาพ่อได้ลงวัดลงว่า
หน่วยจักบาทละยาย
ร้อยกว่าเป็นตัว
เอาซะมาเอาหน่วยใหญ่แท้ติ๊บข้าวลงวัด
เอ้ย เดี๋ยวไปซื้อมาเต็มยายเขาไปซื้อที่ไทย
ลงไปวัดเพิ่นก็บ่วันมาเอาที่ใหญ่มาแต่เพิ่นแฮง
ว้ายมันหนักพายไปนั่นเด้แฮงสามให้คนเท่าไป
แต่กะตาก็ลองไปน่ะ
เอาโลดเอาท่อไหนก็เอาโลดเอาท่อเขาคู่ก็เอาโลด อาทิตย์หน่อยไปหลายยัดไปหน่อยหลายมันเบิด
ใส่ถุงไปอันน้ำบาทเอา
นี่เขาไปซื้อผู้ไทยเมืองไปซื้อบัตรกุดบอดน้องแสงกุดบอดได้นี่
คู่มือนี้มันอึดใหม่แน่เนาะ
อันนี้อันนี้เขามาซื้ออยู่ทางเขาพะวง ไปสามสิบมาอันนี้ร้อยสามสิบ อันนี้ก็ร้อยสามสิบ
มันอันมันอึดใหม่
ไปซื้อบันถึงเสียงแสงกุดบอดนาวี
ไอ้ไฟบ่มี
ซื้อมวยพร้อม เบิดเงินพันหนึ่งซื้อทั้งมวยซื้อทั้งเงิน แนวสารเขาใหญ่โอแนวทรายเขางามงามดิเขาเจ้าอย่างมุนิสารไหม
เอาอันนั้นเอา เอาอันเขาสานกะตาน่ะ
จับนี่ก็จะไปเบิ่งงามงามดิ
นั่นนี่เขาอีเตียใส่อยู่บ่แม่นอันคือกัน
บ่แม่นบ่แม่นอันนั้นดิบ่แม่นอันนั้นดิ บ่แม่นอันนั้นดิข้อยบ่เอาอันนั้นร้อยสามสิบบาทคือกันข้อยบ่เอาอันนี้
เพิ่นผู้นั้นอยู่จังไดอ่ะ
เลาก็อยู่หั้นแหล้วข้อยบ่ขึ้นไปหาเลาจักเที่ยเดะข้อยก็อยู่ของข้อยเลาก็อยู่ของเลา
จังว่านั่นแหละ
อืม ข้อยก็อยู่ทางตารางเลาก็อยู่เรือนเลาก็อยู่ผู้เดียวเลานั่นแหละเลาก็อยู่กับหลานเลากับบักอีบอนอีบอนมันมื้อใดมันบ่ไปมันก็อยู่ เป็นหมู่เลา
เออก็ไรเนาะ
คันบักเอิ้นมาก็บักเอิ้นอยู่เป็นหมู่
เอาแล้วก็ไร เฒ่ามาแล้วไปบ่ได้ ไปบ่ได้บ่ได้โพดบ่ได้โพลงเฮียนก็บ่ได้ ออกจากเฮียนก็บ่ได้
นี่ยาย
โอ้มันเป็นไม้
อืมร้อยสามสิบบาทข้อยบ่เอาแบบมันไปสติกับว่ามันถูก
อืมข้าวสารลายสองกูก็บ่เอาพลาสติกกูบ่อยากได้พลาสติก
นี่ร้อยสามสิบบาทข้อยเลยเอา
กูซื้อนำพ่อใหญ่ลีร้อยหนึ่ง
นี่บ่แบบนี้บ่
อันอันไม้ไผ่นี่ล่ะ
อันนี้มัน
อันใหญ่กว่านี้ ไม้ไผ่มันก็หนาเนาะมันบ่แม่นไม้ฟาง
มันมันมันอึดเนาะอึดใหม่เด้
นี่เห็นบ่เขาสารเขาขายผู้ไทยโอ้ยหอยสักหลาบอยู่หลายหลายข้อยสิไปซื้ออยู่สิ้นเดือนนี้ข้อยไปซื้อติ๊บข้าวใหญ่มาไว้กับลูกข้อย
ติบข้าวใหญ่กูก็บ่อึด
ร้อยสี่สิบบาท
มันอึด
มีสองติบ แต่ว่าบ่ได้ใส่จักเที่ยติบข้าวน้อย
สิซื้อมาไว้ใส่ยาม
ติบข้าวน้อย เขาเอามาแต่คำม่วงสองติบ
มันก็ผู้ไทยทั้งนั้นเนาะ
ให้ ให้อันนั้นให้อีเฟิร์นเอาเมียติบหนึ่ง
มันอึดใหม่
ก็ยังติบหนึ่งบาดนี้เอามาอีกบัดรุ่นแม่จอยเอา เขาบางเขาไปซื้อ มาใส่กองบุญหั่น
บ่เห็นหยังนำบ้านนำเมืองเพิ่นโอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้เห็น
ข้อยก็เห็นไปพลางๆจั่งซั้นล่ะข้อยก็ไป มื้อไปตักบาตรกลางบ้านนั่นข้อยก็พ่อใหญ่ไชพาข้อยไปข้อยก็ไป คันไปเฮ็ดหยังคันพ่อใหญ่อั่นบ่พาไปข้อยก็บ่ได้ไป ข้อยก็นั่งอยู่เรือนซื่อซื่ออยู่ มีผู้พาไปข้อยก็จั่งไปได้
นั่นแม่นอยู่ดอก
ไปแล้วข้อยก็นั่งเหยียดขาจั่งซี้เดะล่ะ
อันนี้เอาขออันจังข่อยมันมันไปแล้วมันก็ไปได้มันก็นั่งบ่ได้
ข้อยก็นั่งเหยียดขาจั่งซี้เดะข้อยไปก็ได้
คนก็บ่ไปไม่แปลนมันไปได้อยู่เดะเนาะ
ไปได้อยู่เลาก็พอเซ็งเซะนี่ แม่ใหญ่แปนน่ะ
มันเป็นผู้แข็งกว่าหมู่หวาพร้อมกัน
อือ แข็งอยู่
เฒ่าจรก็สิแข็งอยู่
บ่บ่มีผู้แข็งจักคนดอกย่างพอเซไผเซมันนั่นล่ะ
ติ
แต่ว่าหั้นเขาเจ้าหั้นไปได้
มันแต่ว่ามีไผแหน่ล่ะหึ
แต่แต่ไปได้น่ะบ่
อันอันหมู่หมู่นั่นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าก็มียายแพงยายล้อม ก็ยายจรยายแปน
ยายหลานบ่ไปแล้วแต่ว่ายายหลาน
แล้วก็เต้บ่ขาวจะเข้าเด้อยายจะออกทั้งผลเด้อประตูใหญ่ผลเด้อ ไปสิออกทางนี้ไปปิดทางนี้ไว้
ยายบ้าน
ทางทางฝุ่นมึงบ่ปิดจ้ะบ่
บ่เขาก็เจ้าอยู่ก็บ่ปิดแล้วเนาะ เจ้าอยู่โดนอยู่เป็นบ่
กูก็สิเมียคันซุสิปิด
ข่อยสิปิดตัวข่อยสิปิดเฮียน
มันกำเอาเอานั้นเอาตามมาใส่
เอาถุงใส่เอาตาใส่ได้ตาใส่ได้หลายอยู่ข่อยซื้อไว้อยู่
บ่บ่บ่
เอาไปเบิดนั่น
บ่กูบ่เอาของหมอกูพอแล้ว
คุยเดี๋ยวไปมีผู้ใดกินหลายข่อยซื้อไว้หลายโลอยู่
กูก็บ่มีผู้ใดกินหลายมีแต่กูนี่ล่ะกินโอ้ยกูลุกบ่ได้บาดนี้
เอาไป เอาใส่ให้เพิ่นให้กิน เอามามาดึงข่อยนี่ได้อยู่บ่
ดึงคนกูลุกบ่ได้คันกูบ่ค้านไปซะก่อน
บ่ได้มาก็บ่ได้นั่งโดน
ไปนั่งข่อยไปธุระ
คุยกันโดนกับใครแน่
เขาไปธุระเขาเนาะ
เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่
เออ
เขาไปเล่นน้ำมูกับบ่ไปบอกว่าไปเล่นได้พ่วง
อาคันพ่อย่างไปได้ก็ไปเล่นน้ำยายพ่วง
เอาบ่ไปเลย
ไปหยาบคนบ่ไปแม่มทางไหนดิ
แต่หมาขาบกูเอาไปกูก็เอา
เออ
ข่อยบ่ปิดนี่ได้แม่ ประตูที่เจ้าเข้าไปจะปิดแน่นๆเด้อ นี่บ่
เออ
กินเข้าไปบ่สุอันงาเข้าไปบ่สุอันนี่ เจ้าเข้าไปน่ะ จะเปิดไฟหมาสิออกมา
บ่เปิดไฟดอก
ก็จะเข้าไปในเฮียนก็สิปิดจังนั้น